ฮัลโหลก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชมเป๋าเป่า Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมา cast เกม Five Nights at Freddy's กันนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญ โดยที่เราจะได้รับบทเป็นคนที่ชื่อว่าไมค์นะครับผม ซึ่งคนนี้เนี่ยจะเป็นคนเป็นยามรปภ คอยเฝ้าร้านพิซซ่าร้านหนึ่งที่ชื่อว่า Freddy Fazbear เนี่ยนะครับผม ก็ เราก็ต้องดูกล้องวงจรปิดกับปิดประตู แล้วก็อะไรพวกนี้นะฮะที่ เพื่อไม่ให้ไอ้ตุ๊กตาผีที่เราจ้องหน้าอยู่เนี่ย ที่มันกระพริบตาอยู่เนี่ย นะครับผม เข้ามาหาตัวเราหรือว่า มาเข้ามาในร้าน ไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกร้านหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่ามาเล่นกันเลยดีกว่า ก็เกมนี้เขาเตือนไว้นะ warning นะครับผม ก็คือ ห้าม เอ้ย ห้ามเด็กและคนชราเล่นนะ <laughs> ตั้งครรภ์ก็มีผลนะ อาจลูกลูกในท้องช็อกตายได้นะครับผม เพราะว่ามันก็มีเกี่ยวกับ flashlight คือแสงกระพริบเนี่ยแสบตา แล้วก็มีพวก jump scare คือพวกที่แบบทำให้เราตกใจนะครับผม เล่นเองนี้ไม่รู้จะกรี๊ดแตกเป็นเกย์ตุ๊ดแตกเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ เล่นเลยดีกว่า พูดพูดมากแล้วฮะ นี่ฮะ Freddy Fazbear Pizza ต้องการจับไอตัวนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เที่ยงคืนของคืนแรกนะครับผม นี่ฮะ ก็คืนแรกมันไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่ก็จะมีพี่ตาย พี่เป็ด แล้วก็พี่หมีนะครับผม คืนสามนี่ รู้สึกว่าพี่ตายพี่หมีนี่ออกมาหมดเลยนะครับผม ยังปลอดภัยอยู่นะฮะตอนนี้ โอเค ยังปลอดภัยอยู่นะฮะ นี่ก็เปิดไฟ ปิดประตูนะฮะ โอเค <laughs> เอ้ยใจเต้นเลยนะครับผม คืนแรกเอง พัดลมก็จ่ออยู่นะฮะ ในเกมนะครับผม ก็จะมีรูป รูปเซเลบรตของไอ้เจ้าตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีสามตัว ผีนะครับผม แล้วก็ภาพวาดเด็กอนุบาลนะครับผม ยังปลอดภัยอยู่ตีหนึ่งนะฮะ ต้องคอยเปิดกล้องเป็นระยะนะครับผม เสียวเหมือนกันนะ เสียวตูดนะฮะ โอ้ ยังปลอดภัยอยู่นะครับผม แล้วก็เกมนี้เขาก็จะจำกัดแบตเตอรี่ด้วยนะฮะ คือแบบ มันก็จะให้แบตเตอรี่มาจำนวนหนึ่ง ถ้ายิ่งเราขยับตัวมากหรือว่าใช้สำหรับทำอะไรมากเนี่ย แบตมันก็จะลดไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้คืนแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตีหนึ่งแล้วฮะ ตีสองแล้วครับ โดยเกมนี้ถ้าหกโมงปุ๊บก็มันก็จะจบ จบคืนหนึ่งนะฮะ คือมันให้เราเล่นหกชั่วโมงนะครับผม คืนหนึ่งปุ๊บ ถ้าไม่ ถ้ามีผีอยู่ก็เราก็จะรอดนะฮะ รอดจากไอ้นี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ กล้อง หนึ่ง ซี ก็ปิดนะครับผม ไอ้ หนึ่ง ซี นี่อันตรายนะครับผม ถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้นี่ก็ อย่า อย่าบอกให้ระวัง หนึ่ง ซี ไว้นะครับผม สำหรับคืนที่สามหรือคืนที่สองนะฮะ เพราะมันจะมีเจ้าตัว Foxy ตัว Foxy นะครับผม เป็นตัว มันจะเป็นตัวเซอร์ไพรส์ของเกมนี้เลยฮะ คือถ้าเกิดเราดูแล้วม่านมันเปิดนะครับผม ก็จะ มันก็จะวิ่งมานะฮะ วิ่งจากไอ้ ไอ้ หนึ่ง ซี ห้อง หนึ่ง ซี เนี่ย วิ่งมาหาเราเลยฮะ ความเร็วนี้ เหนือแสงนะครับผม <laughs> มาต้อง เราต้องปิดประตูอัดหน้ามันนะฮะ โอ้ยเจ็บตด <laughs> โอ้ย ขอโทษครับ โอเค ตีสามแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ส่วนใหญ่พี่ต่ายจะหายนะฮะ แสดงว่าตอนนี้เราไม่เจอแจ็คพอตนะฮะ ฮะ เปิดไฟเลยครับ ผมนี่เปิดไฟดูเลยฮะ เดี๋ยวจะมีตัวอะไรหายนะครับผม ตีสามแล้วนะครับผม ไม่อยากตายเลย ตีสี่แล้วครับ เปิดดูกล้องใหม่ โอ้โห แจ็คพอตเลยครับ ไม่น่าพูดเลย อือหือ เปิดไฟดูเลยครับ เจอแจ็คพอตแล้วหายสองตัวเลยครับผม ไม่ดูกล้องนะครับ จังหวะนี้ ไม่ดูกล้องเลยครับ เปิดไฟดูอย่างนี้อย่างเดียวนะ บางครั้งก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับผม เพราะว่า บางทีแบตมันก็เหลือเยอะนะฮะ สำหรับคืนแรกนี้เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยได้ใช้นะ แบตมันเหลือเยอะนะครับผม ก็มาทำอย่างนี้ก็ได้ ต้องใช้ความเร็วสูงนะ ให้มันยุดแชงน้อยที่สุด คือทำแบบนี้มันเร็วนะครับผม เดี๋ยวมันก็มาอยู่หน้าห้องแล้วก็ปิดตัวหน้าเลยฮะ เสียวตูดนะครับผม ห้า เอ เอ็ม แล้ว ลืมบอกไปนะครับผม ตอนนี้เราเล่นอยู่บน iPhone นะฮะ iPhone ห้า เอส ก็ สังเกตได้ว่ามี Assistive Touch อยู่ โอเค เราน่าจะรอดเลยนะฮะ ห้าตีห้าเลยฮะ ยังไม่เจออะไร ไม่กล้าเปิดดูกล้องนะ เดี๋ยวมันโผล่มาดูไม่ทันนะ โอเค เราทำแบบนี้มากี่เปอร์ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ย ยังได้อยู่นะ ตีห้าแล้วฮะ เมื่อมันจะหกโมงวะ โอเค อ่า มาแล้วปิดตูนะครับผม เย้ หกโมงแล้วครับ เออ รอดคืนแรก เปิดเสียงหน่อยดีกว่าฮะ เปิดเสียงเต็มแล้วนะครับผม ทำไมเสียงไม่ค่อยดัง โอเค ตอนนี้ก็คืนที่สองนะครับผม ยังไม่มีอะไรเกิด โอ้โห ไม่น่าพูดเลยฮะ อืม อยู่นี่นะฮะ เราต้องคอยดูไว้นะครับผม คืนที่สองนี้ต้องระวังหลายตัวนะฮะ ยังหายแค่ตัวเดียวนะ พี่ตายแล้วนะฮะ เมื่อกี้ก็พี่ตายนะครับผม ตายอรไทยก็ไม่ใช่นะฮะ โอ้โห เต็มหน้าครับ ใจเย็นครับพี่ เต็มหน้าเลยพี่ อือหือ พี่ พี่หาย อือหือ อ๋อ อยู่นี่นะครับผม พี่ตายเรามาไวไปไวนะฮะ อือหือ ตัวเดียวอยู่นะฮะ ม่านก็ปิด โอเค ยังได้อยู่ ตีหนึ่งนะครับ ในสอง ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ พี่ตาย มันมีน้อยขัดขวาง โอ้ย พี่ตาย พี่ตายมาแล้วครับ พี่ตายเรามาแล้ว มาอยู่ห้องข้างๆแล้วครับผม ผมนี่ไม่กล้าไปไหนเลยฮะ พี่ตายเรายังอยู่นะฮะ ยังอยู่หน้าห้อง โอ้ มาแล้วนะครับ ผมว่าไม่รู้ไปไหนแล้ว มาแล้วครับผม พี่ตายเรามาไวจริงๆ ตายอรไทยก็ไม่ใช่นะฮะ โอ้โห หายตัวเดียวอยู่ ยังได้ครับ โอเค ยังอยู่นะ สังเกตจากเงาตรงหน้าต่างนะครับผม ยังอยู่ครับ โอ้ พี่ตาย พี่ตาย นี่นะฮะ เงายังอยู่ครับผม ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ตีสองนะครับผม ไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันมาอีกรอบเสียวเว้ย เสียวตูด โอ้ พี่เป็ด เป็ดหาย พี่เป็ดหายนะครับ อยู่ไม่ถูกแล้วครับจังหวะนี้ ลงได้แล้วกล้อง โอเค ตีสามนะครับ เสียวตูด แปดสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่รู้จะรอดไหมครับ จังหวะนี้ โอ้ย เสียวตูดเว้ย ยังยังรอดอยู่นะฮะ มันไปไหนกันหมดวะ อือหือ มันหายไปไหนวะ เฮ้ยตีสี่แล้ว มาแล้วครับผม พี่ตายเรา พี่เป็ดเราไม่รู้อยู่ไหนนะครับผม อือหือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ยากลัว กลัวพังนะครับผม อ้อ พี่เป็ด โอ้โห เวรแล้วครับ กล้อง อือหือ น้อยมาอีก ไปแล้วครับ นี่ฮะ พี่ต่ายเราอยู่นี่นะครับผม เคตีห้าครับผม เออ นี่ครับพี่เป็ด พี่ต่ายยังอยู่ที่เดิมไหมครับ อยู่ที่เดิม พี่เป็ดอยู่ที่เดิมนะครับผม ผมว่าเราน่าจะรอดนะฮะ แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ จังหวะนี้ เป็ดหาย เอ้ย พี่ต่ายหาย พี่เป็ดยังอยู่ มาแล้วนะครับ พี่ต่าย พี่เป็ดอย่าเพิ่งมา โอ้ย แบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ต่ายไปแล้ว ปิด โอ้ อือหือ จังหวะนี้ครับท่านผู้ชม แบตหมดแล้ว โอ้โห พี่ต่าย โอ้ สวรรค์มีจริงครับ หกโมงพอดี เย้ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปทำใจแป๊บหนึ่งนะฮะ ไว้มีอารมณ์ แบบความกล้ามาแล้วค่อยมาเล่นต่อนะครับผม พบกันใหม่ คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ